Hello, my name is Nanisha Thavi Pariyakul and actually report form of innovation and invention project on the subject of woven basket from newspaper. สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวณณิชา ทวีปริยกุล และคณะ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องแบบรายงานผลการนวัตกรรมและสิ่งประดิษฐ์ เรื่องตะกร้าสานจากหนังสือพิมพ์ค่ะ ความเป็นมาและความสำคัญ ถุงพลาสติกที่ใช้รับรองสินค้าและอาหารในปัจจุบันที่ผ่านการใช้งานแล้ว จะนำไปทิ้งกลายเป็นเศษขยะ ยากต่อการย่อยสลายอย่างมาก คณะผู้จัดทำได้เล็งเห็นความสำคัญของปัญหาที่กล่าวมาข้างต้น คณะผู้จัดทำจึงได้จัดทำโครงการตะกร้าสานจากเศษพลาสติกนี้ขึ้นเป็นการลดขยะจำนวนถุงพลาสติกที่เป็นมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม วัตถุประสงค์ในการวิจัย 1. เพื่อแก้ไขปัญหาภาวะโลกร้อนและมลพิษทางอากาศ 2. เพื่อให้คนในชุมชนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์มากขึ้น 3. เพื่อส่งเสริมให้คนในชุมชนมีรายได้จากตะกร้าสาน ข้อจำกัด 1. ใส่ของที่ไม่หนักจนเกินไป 2. ไม่นำไปเก็บในที่ชื้น สมมุติฐานในการวิจัย เพื่อความสะดวกสบายต่อการใช้ชีวิตประจำวัน และลดภาวะโลกร้อนและมลพิษทางอากาศ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ 1. คนในชุมชนนิยมใช้ตะกร้าสานจากหนังสือพิมพ์แทนถุงพลาสติก 2. สร้างรายได้ให้แก่ชุมชน สรุปผลการวิจัยในการวิจัยตะกร้าสานจากหนังสือพิมพ์ครั้งนี้ มีจุดมุ่งหมายเพื่อช่วยในการลดโลกร้อนและมลพิษทางอากาศ 1. ตะกร้าสานจากหนังสือพิมพ์ที่คณะผู้วิจัยนำทำขึ้นมานั้น เมื่อนำไปทดลองใช้งานจริงกับกลุ่มผู้ทดลองใช้งาน และเก็บรวบรวมข้อมูลพบว่าตะกร้าสานจากหนังสือพิมพ์ใช้เวลา 14 วัน เริ่มเกิดการชำรุด 2. จากการสอบถามความพอใจถึงประสิทธิภาพของตะกร้าสานจากหนังสือพิมพ์ พบว่าผู้ตอบแบบสอบถามมีความพึงพอใจด้านประโยชน์และผลลัพธ์ที่มีความพึงพอใจอยู่ในระดับดีมาก ด้านระยะเวลาในการทำงานมีความพึงพอใจอยู่ในระดับที่ดีมาก ด้านความปลอดภัยในการใช้งาน มีความพึงพอใจอยู่ในระดับที่ดีมาก ด้านการใช้งานได้จริง ความพึงพอใจอยู่ในระดับที่ดีมาก ด้านความแข็งแรงทนทาน ความพึงพอใจอยู่ในระดับที่ดี ด้านการดูแลรักษาความพึงพอใจอยู่ในระดับที่ดีมาก รวมผลการใช้งานของตะกร้าสานจากหนังสือพิมพ์ อยู่ในระดับความพึงพอใจที่ดีมาก